เอฟ ซี พอตกดึกมาโคตรหนาวเลย มาละมุดเท่านั้น ไป <laughs> ลมก็แรง ช่วยด้วย เพื่อน
ตอนนี้นะคะ เอ็ดอยู่ที่เมือง Lyon ประเทศฝรั่งเศสค่ะ
Intercontinental Lyon Hallway ก็เป็น Intercon ทั่วไปอ่ะ แต่เห็นได้เลยนะคะว่าตึกมันแบบค่อนข้างจะ historical มากนะ
นี่นะครับ เดี๋ยวจะโชว์ห้องที่มาอยู่ Oh my lord ใหญ่มาก ถือว่าใหญ่นะสำหรับฝรั่งเศส คือแบบว่าไม่รู้category ไหนอะค่ะ ผัวจองมานะจ๊ะ มีสำคัญก็คือมี coffee machine อีดอกห้องน้ำนี่คือ <laughs> เข้าไปวิ่งเล่นได้เลยอะใหญ่มาก เนี่ยครับเฮ้ย เอ็ดชอบที่เขาแบบ thoughtful ดีอะสำหรับคนแบบ disability เนาะ มี toiletry ของยี่ห้อนี้ซึ่งไม่รู้จักนะคะ Frederic Malle ไม่รู้จัก
cut cost สุดฤทธิ์อีดอกให้มาได้ยังไงแบบรองเท้าอย่างเงี้ยน่าเกลียดมากอะแต่ก่อนเขาดีกว่านี้เยอะเลยนะ
ขอดื่มกาแฟก่อนนะคะ หญิงติดกาแฟหญิงง่วงนอนมากเลยค่ะ ฉันชอบมุมนี้มากเลยอ่ะ เหมาะกับการแบบ unboxing มากเลยอ่ะ <laughs> ขอให้ได้อะไรเหอะทริปนี้จะได้มา unbox ตอนนี้นะครับ เอ็ดอยู่ที่ the best bar in the world อันนี้พอดี reception ที่โรงแรม Intercontinental ที่ Lyon เขาบอกมาไม่รู้จริงหรือเปล่านะ แต่ก็ดูข้างบนแบบนึกว่า <laughs> มหาวิหารพาร์ทีออนกูงงมากเลยค่ะ ปังมาก ปังไม่ไหวแล้วค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นก็จะมาดื่มด้วยนะคะ อันนี้ได้ Exclusive มานะคะ มาถ่ายตอนที่ไม่มีมนุษย์ก็แบบเออ ก็สวยดีนะ Ah, it used to be the hospital.
Yeah, it was a hospital, and uh, it's all hospital because it begins at least thirty-three percent of the French person living in Lyon
Okay. อืม อืม อืม
were born here. Was
อากาศดีมาก เอฟ ซี วันนี้จะไปที่โอทาวนะครับ เมืองเก่า ก็คือโรงแรม location ดีมาก เดินไปได้ทุกที่นะจ๊ะ แล้วมีระบบมีลิฟต์ด้วยนะครับ อันนี้คือตึกนะครับ ที่ถ่ายให้ดูนั้นคือโรงแรมอินเตอร์คอนนะจ๊ะ และข้างบนที่บอกว่าแต่ก่อนมันเคยเป็น hospital มาก่อน แล้วมันก็เคยเป็นโรงแรมมาก่อนด้วย ตึกมันเลยอลังการมีอายุมากกว่า ห้าร้อย ปีจ้ะ โอ้โห เอฟ ซี อากาศดีมากอะแต่หนาวนะ โอ้ยน้องนก น้องนก มานี่ Hey, I kind of like this city already, um, just because of the vibe, you know, it's like busy enough, but not too busy like in Paris. แล้วคือมันเป็น location มันอยู่ระหว่างเอ่อยุโรปใต้กับยุโรปเหนือพอดี ซึ่งมันมีความแบบความ sunny แล้วมีความหนาวอ่ะก็ interesting ดี อันนี้นะครับคือ square หลักของที่นี่นะครับ Place Bellecour ซึ่งของจริงก็คือไม่สวยเลยจ้ะ และมีปั้นพระเจ้าหลุยที่ สิบสี่ อยู่ตรงนู้นตระหง่านมากนะ เราจะไปเร็วๆเลยนะครับ เพราะว่าจะไปทัสคานีใน Lyon นะจ๊ะ เมื่อกี้ทางคุณซีนะครับ concierge เขาเล่าให้ฟังว่าแต่ก่อนเนี้ยแต่ก่อนมันจะเป็นแคว้นมันไม่ได้เป็นประเทศไงแล้วก็ปกครองโดย king ปกครองโดยแบบว่า nobility เนาะแล้วเขาก็จะรีดเก็บภาษีภาษีอะไรอย่างเงี้ยกัน แต่ว่าเมือง Lyon ตอนที่เขามา settle อย่างเงี้ยเขาไม่เก็บภาษี พวกที่เขาก็ย้ายจากทัสคานีมาอยู่เยอะมาก ซึ่งเขาเรียกของเขานะว่ามันเป็นแบบ Little Tuscany ไอ้ตรงเมืองเก่าอ่ะมันจะมีเขาบอกว่ามันจะมีความแบบบ้านเบิร์นอะไรอย่างเงี้ยจะมีความเป็นทัสคานีในอิตาลีมากเราจะถ่ายให้ดูว่ามันเป็นประมาณยังไง เอฟ ซี มันสวยมากเลยนะ F ชอบมากเลยอ่ะ ดูดิ มีความแบบชิลมากอ่ะ มีความเป็นตูลูส มีความเป็นปารีส มีความแบบ เออ ดีว่ะ พอข้ามมาปุ๊บอ่ะ มีความเป็นอิตาลีจริงๆด้วยอ่ะ ร้านอาหารอิตาเลียนเยอะมากเลย เอฟ ซี เอชอบเมืองนี้มากเลยนะ เอาจริงๆนี่เป็น first impression เลยชอบ
ทรัฟเฟิลลาวิโอลี่น่ากินมาก อันนี้ปลาเทราต์นะจ๊ะ for lunch
อีผัวสั่งไวน์ขวดไปบังคับให้ฉันดื่มนะคะ ฉันก็tipsy ละค่ะ <laughs> เริ่มเบิ้ลละค่ะ เราอยู่ในฝรั่งเศสนะ แต่มันมีความเป็นอิตาลี อิตาลี ดูดิ ใครแบบเลือกไม่ได้นะ มาเมืองนี้ละกัน ได้ทั้งสองอย่างเลย เห็นปะนี่นะครับ จริงๆจะเดินขึ้นไปก็ได้นะ แต่เราจะไม่เดินจ้ะ เราจะนั่งกระเช้านะจ๊ะ จะมีtop view อยู่ข้างบนจะเป็น church นี่นะครับ เราจะนั่งกระเช้าขึ้นไปข้างบนนะจ๊ะ
มาซื้อตั๋วนะครับ สามยูโรเข้าไปเลยจ้ะ
นี่นะจ๊ะ
รถมันเป็นอย่างนี้นะคะ เอฟ ซี เป็น
นี่นะครับ ขึ้นมาแล้วจะไป Roman Ruin นะครับ ก็คือ Theater Roman Roman Theater นะครับ อีดอกมาต้องไกลแถวบ้านกูก็มีที่มา <laughs> เหมือนกันเลยอ่ะ มันเป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรวะ สมัยก่อนนะ สมัยยุคกรีกโรมันนะครับ มันจะมีการแบบแสดงสันทนาการ เออ ก็เหมือนหนังเรื่อง Gladiator เนาะ เขาเรียกว่า Roman Theater โชว์ก็จะอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็จะมีแบบละครปาเหอะไรก็ว่าไป แต่งตัวออกมาแบบว่า หนาวมาก เห็นมันแบบ sunshine ขนาดนี้แต่หนาวหนาว เอฟ ซี ผู้ชายที่เดินตามข้างหลังมาคือแบบดีมากอะ ดูดิ ดูนะ ผู้ดีบอกต่อนะคะ หน้าตาน่ารักมากอะคนเนี้ย มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับ มูซี แต่เราจะไม่ไป เราจะ <laughs> เราเป็นทัวร์จีนเนาะ เราถ่ายรูปเฉยๆ ลง ไอ จี จบจ้ะ ทำคอนเทนต์ อีดอก อยากได้อะไรแบบ ข้อมูลที่เป็น heritage ไปที่อื่นเนาะ <laughs> ที่นี่ไม่มีให้นะจ๊ะ คองเซียเขาบอกว่าข้างบนเนี้ยจะมีแบบว่า church เยอะมาก อันนี้คือเซนต์เอรีนานะครับ Cathedral Lion มันแปลว่า lion ที่แปลว่าสิงโตนะ ก็เต็มไปหมดเลยเนาะ เออ น่ารักดี เอฟ ซี ข้างในสวยมากเลยอ่ะ ดูดิ อลังมากอ่ะ โอ้ my lord amazing ถ่ายผู้ชายให้ดูนะคะ เอฟ ซี ขึ้นมานั่งรถไฟนะคะ เดินลงก็เหมือนเดินลงแบบเขาคิชกูฏอะเนาะ ประมาณ คือตึกอินเตอร์คอนเนี่ยยังเห็นเลยอะจากตรงเนี้ย เห็นโดมตรงนั้นไหม มองจากมิเลียทุกที่เลยอะ แล้วคือทางอย่างนี้ ผัวไม่ดู costume เมียเลย พากูมาเดินอย่างนี้แล้วรองเท้า Dior กูเพิ่งซื้อนะคะ แล้วเจ็บตีนอยู่ด้วย โอ๊ย เอฟ ซี คะ ยังไม่จบค่ะอีดอก มีความแบบโคตรทัสคานีโคตรอิตาลีเพิ่งไปลูก้ามาเนี่ยแบบอินมาก คือแบบน่ารักว่ะ ใครสนใจไปดูคลิปลูก้าได้นะครับ คือ เอฟ ซี เนี่ยครับ คือเมื่อกี้เข้าไปดู Scarf นะครับ แล้วลุงก็อธิบายว่าเป็นบริษัทที่แบบเป็นเหมือนโรงงานผลิตที่แบบเปิดมาร้อยกว่าปีที่เก่าแก่ที่สุดใน Lyon ก็มีโรงงานของเขากับของ Hermes นะ มันชื่อว่า Vachier อันเนี้ยอ่านแล้วกันเนาะ เปิดมาเนี่ยเห็นบ้านหนึ่งแปดเก้าศูนย์แล้วลุงก็แบบเราเราไปดู Twilly อันหนึงแล้วก็บอกว่าปีเสือบอกว่าคือเราไม่ค่อยชอบสีเท่าไหร่เงี้ยเราก็ถามว่ามีสีอื่นหรือเปล่าพอดีซื้อ scarf ไปอันหนึ่งใช่ไหมลุงก็บอกว่า เออเออเงียบๆนะ ฉันให้เธออันหนึ่งแล้วก็แบบเหมือนซื้อหนึ่งแล้วก็แถมหนึ่งน่ารักมาก ใครมาแล้วมาอุดหนุนนางด้วยนะ งานคือแบบโอ้โหดีมากเลยอะ
Hein, c'est c'est Lucrèce qui le dit, la divinité
สวยมากอะ เอฟ ซี
écriture est un an en dehors de ce foulard chez
มี Twilly ด้วยนะครับ ลายเสือ
Donc Amazon, dix-neuf euros quatre-vingt-quinze.
คุณลุงแบบน่ารักมากอธิบายให้ฟัง เปิดมาเป็นร้อยปีนะร้านนี้
In Center City, and here you have our story, four generations.
เอฟ ซี ฉันชอบโอทาวที่นี่ไม่ไหวแล้วอะมีความแบบเป็นทัสคานีมากเลยอะดีมากๆ ผู้ก็ดี <laughs> แต่มากับผัวเนอะพลาดละกูพลาดละ นี่นะครับเป็น walkway นะครับ ที่เขาเรียกว่าทาบูนะครับ เก๋ดีว่ะ คือเมืองนี้เซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่างมากเลยนะ เข้ามาแล้วแบบ เออแบบ มันมีความเป็นอิตาลีมากเลยอ่ะ มันมี tower เนี่ยครับ เดี๋ยวถ่ายให้ เอฟ ซี ดูเนาะแบบดีอ่ะ
Hacienda El Rosario. Oui.
ช็อกโกแลตเจ้าดังนะจ๊ะ
Voilà.
ในโอทาวค่อนข้างคึกคักเลยนะครับ คนแบบเหมือนอยู่ลูก้าเหมือนอยู่อิตาลียังไงก็ไม่รู้ แต่จริง ๆ มันคือฝรั่งเศสนะ มันเลิศดีว่ะ ชอบความรู้สึกเนี้ย เก๋ดี พอตกเย็นไม่มีแสงอาทิตย์แล้วอ่ะ หนาวนะ เอฟ ซี เวลามาเที่ยวยุโรปอย่างเงี้ย แต่งตัวออกมาเตรียมตัวมาดีๆนะ ให้ดูแบบ weather forecast อะทั้งวันเนาะ เพราะว่าแบบเนี่ยเราจะไม่สบายเอานะนี่ก็ หนาวสุดฤทธิ์จะบอกว่า <laughs> lively มากมนุษย์เป็นล้านเลยอ่ะ อ๋อ มันเป็นในนี่ เป็น train station นะ Gare de Saint-Paul เด็กเยอะมากเลยนักลงนักเรียนนะ อุ้ยจะเป็นลมเห็นไม่ได้ <laughs> ชอบกินอะไรอย่างเงี้ย ขอไปซื้อก่อนนะ baby I want to try เขาทำทุก recipe เนี่ยครับ ใส่อี praline ตรงเนี้ยเข้าไป แล้วมันอร่อยทุกอย่างเลย เอฟ ซี ใครผ่านมามาลองชิมได้นะครับ มีคุกก้งคุกกี้ มีนี่ด้วยเอชอบ nougat มากอันเนี้ย คืออร่อยอ่ะ คือเขาเอา praline อีที่หวานๆเหนียวๆเนี่ยไปใส่เค้ก คือแบบอีดอก ไม่อ้วนไม่หวาน ใครไม่เป็นเบาหวานไปมันรู้ไป เขาฮิตไอ้นี้จริงๆด้วยอ่ะ อีสีแดงๆเนี่ย อี praline เนี่ย โอ้ย แต่ละอย่างกูจะเป็นลม น่ากินทุกอย่างเลยอะ เอฟ ซี นี่ไงอี praline ขนมปังนะ เดี๋ยวจะลองดูว่ารสชาติยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปซื้อลองกินดูนะ เอฟ ซี วัวตายควายล้มมากเลยอ่ะ น่ากินมาก กรี๊ด ใครมา Lyon นะ เอฟ ซี ต้องลองอีขนมปังที่ใส่ praline อย่างนี้นะ <laughs> กินไพร่มาก อร่อยอ่ะชอบ นะครับ หนึ่งในมหาวิหารที่มีความสำคัญกับเมืองนี้นะครับเซงจีน ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่า สวยจังเลยอ่ะ ลงไปเดินข้างล่างได้นะ เหมือนปารีสถนนช้อปปิ้งนะครับ ที่ Lyon นะครับ มีซาเด็กแอนวอลเทรด้วย shopping square แบบว่าไฮโซมาก เอฟ ซี ดูดิ สวยที่ Lyon นะครับ ดูดีมากเลยอ่ะ store สวยมากเลยนะครับที่ Lyon ค็อกเทลแก้วนี้นะครับ ที่ทำให้บาร์เลโดมเนี่ย เป็น best hotel bar in the world นะครับ บาร์ในโรงแรมที่ดีที่สุดในโลก แก้วนี้ชื่อว่า Panthéon นะครับ ที่บอกไปว่าทำให้บาร์ที่นี่เป็น best hotel bar in the world แต่เอ็ดว่าเฉยๆ เพราะว่าเราดื่มแบบพวก crafted cocktail มาเยอะ เราก็ว่ามันอร่อยนะ แต่ว่าแบบเฉยๆอะ <laughs> ก็รู้สึกว่า The Ritz Paris ดีกว่าเยอะ จะไปทานมิชลินสองดาวนะครับ เป็นร้านเดียวที่จองได้เลย ดี โอเคอยู่นะ มีความแบบ Parisian เบาๆ ตอนกลางคืนก็สวยนะครับอันนี้ เอฟ ซี พอตกดึกมาโคตรหนาวเลย มาละมุดเท่านั้น ไป <laughs> ลมก็แรง ช่วยด้วย อันนี้ City Hall นะครับ L'Hôtel de Ville ศาลากลางจังหวัด นี่นะครับถึงแล้วนะ ร้านมิชลินสองดาว ชื่อร้านว่าเมียบาเซียนะครับ เมื่อกี้เอสคุยกับพนักงานนะครับ ร้านนี้เปิดมาเกือบจะหนึ่งร้อยหนึ่งปีแล้ว ฉลองหนึ่งร้อยปีในปีที่แล้วนะ
ใครมีโอกาสมา Lyon นะครับ ร้านนี้ไม่แนะนำเลย ไม่อร่อย เอ็ดว่าไม่สมควรแม้แต่ที่จะได้หนึ่งดาวด้วยซ้ำ อาหารรสชาติบ้านมาก หน้าตาก็ดูโอเคอะแต่ว่าไม่ผ่านเลย service ก็เฉยๆ
กลางคืนแบบว่าโคตร lively เลยอะ Lyon อะ นี่ตีหนึ่งแล้วนะเนี่ย คือเมื่อวาน concierge อะฉันจำได้ concierge บอกว่าเขาจะ pin เขาจะวงกลมที่เป็น area กว้างๆบอกว่ามาเดินแถวนี้ รู้ป่ะว่าผัว pin บน Uber ว่าอะไร ถนนแบบหลวงแบบสายสุขุมวิทถนนเส้นหลัก boulevard หลักอีดอกมีแต่โรงงาน กูเดินไกลมากค่ะ คือนั่ง Uber ออกมาตั้งสิบห้านาทีอารมณ์เสียนะ เอาจริงๆไอ้หนาวก็หนาวดูสิ <laughs> Baby where you taking me to ฮะ gonna bark now นะ ตอนนี้นะครับ เอสอยู่ที่หน้าตลาดสดที่มีชื่อเสียงอันดับหนึ่งของเมือง Lyon นะ Oh my lord จะมาส่องผู้ชายก็มาได้เลย นางบอกพา เอฟ ซี มาทานอาหารทะเลนะคะ มี oyster กินไพ่มา
Thank you for watching งานลาดงานหลวงเรารับหมดนะครับกะปิน้ำปลาหอยขมติดต่อมานะ สวัสดีครับ